เมืองไทยจะเหงาไปไหนเนี่ย ไม่ได้แล้ว
เที่ยวไทยชิดในหน่อย เล่นได้อีก
เมืองไทยสวยที่สุดแล้ว มีเจ้าเงิน เจ้าทอง ขี่แล้วรวยครับ เท่าไหร่สิบบาทหกสิบล้านคน รอด เหมาหมดสองร้อยสามร้อยได้แล้ว ทะเล ฟรี รอยยิ้มเหรอ แบง เพียบ แต่ก่อนเขาว่าเรื่องเที่ยวเอาไว้ทีหลัง แต่วันนี้บทว่า เรื่องเที่ยวเรื่องใหญ่ ออกไปเที่ยว
เที่ยวในเมืองไทยกัน
ออกไปช่วยชาติ
ในบ้านของเราเอง
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่แทมแทมแทม
แฮมแฮม
สวนสัตว์เทศบาลนครนครปฐมค่ะ
ค่ะซึ่งเป็นสวนสัตว์ประจำจังหวัดนครปฐมยาว
ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่ากวางกับก้อยถืออะไรกัน
ว่าผัก ถือไหน
จะกินค่ะจะกิน
<laughs> เอามาให้พวกเดียวกันใช่ไหมคะกวาง
อ๋อเปล่าค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดู
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชมสวนสัตว์
เพื่อนๆของเราข้างในกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็
เราก็อยู่กรงที่ชื่อว่า
เก้งค่ะ
เก้งค่ะ
ความน่ารักของมันนะคะ
ตัวใหญ่มาก
ก็มีเขาเหมือนกวางเลย
เขาสวยอ่ะคุณผู้ชมสวยมาก
คล้ายๆกันเลยค่ะเหมือนกวาง
แต่ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวมันสกปรกมากเลย เหมือนเขากำลังเล่นขี้โคลนอยู่นะเนี่ย
ใช่ค่ะ ชอบเล่นขี้โคลนค่ะ
เหมือนพิธีกร
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้กวางค่ะ
ดูคุณผู้ชมคะกินใหญ่เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ระวังมือนะคะคุณกวาง
อยากให้ลำเอียงสิคะ คุณก้อยตัวเล็กก็มีค่ะ มาเร็วตัวเล็ก
เธอมานี่เร็ว
เร็ว
อุ๊ยคุณผู้ชมค่ะมันอุจจาระปัสสาวะ
Kick me out. I don't want to hear you, no. Kick me out, kick me out. I don't want to hear you. Kick me out, kick me out. I don't want to hear you. I don't want to hear your fake tales of San Francisco echo through the air. And there's a few bored faces at the back hall wishing they weren't there. And as the microphone squeaks, the young girl's telephone beeps. Yeah, she's dashing for the exit. Oh, she's running to the streets outside. Oh, you've saved me, she screams down the line. The band were fucking wank and I'm not having a nice time. I don't want to hear you. Kick me out, kick me out.
น่ารักมากเลยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้นะคะก็คือเก้งเนื้อทรายค่ะ
ใช่ เขาอะแตกต่างที่เขานะคะไม่ใช่เรา
Is the proof that love's not only blind but deaf.
He talks to San Francisco, he's from a Hunter's Bar. I don't quite know the distance, but I'm sure that's far. Yeah, I'm sure it's pretty far. And yeah, I'd love to tell you all my problem. You're not from New York City, you're from Rotherham. So get off the bandwagon and put down the handbook. Yeah, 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 yeah. Get off the bandwagon, put down the handbook. Get off the bandwagon, put down the handbook. Old yellow bricks loves a risk. Quite a little escapologist. Looks so miffed when you wish for a thousand places better than this. You are the fugitive, but you don't know what you're running from. You can't kid us, and you couldn't trick anyone. Houdini, love, you don't know what you're running away from. Who wants to sleep in a city that never wakes up, blinded by nostalgia? Who wants to sleep in a city that never wakes up? She was enraged by the way that the emperors were trapped in the cage, and the days she deemed dull, leading to nights reading beer bottles. You're such a fugitive, but you don't know what you're running from. You can't kid us, and you couldn't trick anyone. Houdini, love, you don't know what you're running away from. Who wants to sleep in a city that never wakes up, blinded by nostalgia? Who wants to sleep in a city that never wakes up?
You're at a loss just because it wasn't all that you thought it was. You are a fugitive, but you don't know what you're running away from. She said, I want to sleep in a city that never wakes up and revel in
ค่ะ แล้วตอนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ก็คือชะนีนั่นเอง
ค่ะ แล้วตอนนี้กวางกำลังให้กล้วยมัน
ให้อะ แต่มันซนมากเลยค่ะ มันไม่ยอมทาน
ไม่ให้แล้วกินเองดีกว่า
ผู้ชมค่ะน่ารักมากเลยค่ะ คือชะนีเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมมาดีเนี่ยวิวัฒนาการของเขาจะคล้ายๆคนอย่างเราเลยนะคะ
นึกว่าจะบอกว่ามองดีๆหน้าเหมือนก้อย
ไม่ใช่ค่ะ พิธีกรมั่วแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็มากรงนี้ก็มีเหมือนกัน
แต่อาหารที่เขาจะกินเนี่ยก็คือกวางตุ้งคะน้าหรือไม่ก็ถั่วฝักยาวนั่นเอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ อาหารหลักก็คือกล้วยนั่นเอง
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะก็คืออีเห็นค่ะ
นู่นหลับอยู่
นอนหลับอยู่ข้างบนนะคะ ไม่ลงมาด้วย
ไม่ลงมาค่ะ
อากาศร้อนนะคะ ก็เลย
It wasn't all that you thought it was.
เลยเพลีย
You are a fugitive, but you don't know what you're running away from. She said, I want to sleep in a city that never wakes up and revel in nostalgia. I know I said who wants to sleep in a city that never wakes up, but Dorothy was right though. He won't let her out his sight. Now the shaggers perform and the daggers are drawn. Who's the crooks in this crime? That's right. He won't let her out his sight.
ค่ะ ก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้คุณกวางรู้สึกไงบ้างเอ่ย
ก็รู้สึกประทับใจนะคะ ที่ได้มาให้อาหารสัตว์ในสวนสัตว์นครปฐมแล้วก็
อืม สัตว์ก็น่ารักด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็เอ่อได้เห็นวิวสวยๆที่พระราชวังสนามจันทร์ด้วยนะคะ
อ่าใช่ค่ะเพราะเอ่อบรรยากาศสวยมาก แล้วก็เคยเป็นความประทับใจครั้งหนึ่งของจังหวัดนครปฐมนะคะ ซึ่ง
ค่ะ
พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเคยมาประทับอยู่ณที่นี้
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมให้มาเที่ยวกันที่พระราชวังสนามจันทร์นี่เอง
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ
ค่ะ แล้วก็จะมีสวนสัตว์อยู่ใกล้ๆด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่ไกลเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็หนึ่งก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรา
อาจารย์เหมา
อาอาจารย์ชัยอนันต์สาขาจันทร์ค่ะ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของรายการนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วครั้งหน้ารายการกระเตงกันเที่ยวของเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหน
ค่ะ กันเที่ยว
ติดตามชมด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
โอว่าโอเที่ยวกันให้ทั่วไทยโอว่าโอเที่ยวไปให้ทั่วแดน
โอว่าโอตลอดให้ทั่วแดนอยากควงแขนเที่ยวไปให้คลึกครื้น
โอว่าโอเที่ยวกันให้ทั่วไทยโอว่าโอเที่ยวไปให้ชื่นมื่น
โอว่าโอให้ยิ้มทุกวันคืนเที่ยวไทยคึกคืนเศรษฐกิจไทยคึกคืน